สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค ก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านและก็แฟนคลับรายการเข้าสู่รายการตัว StockSignal กับแม็กกับพี่เอกนะครับ ก็วันนี้ก็พูดได้ว่าเซ็ตขึ้นแรงมากเลยถูกไหมครับพี่เอก
ครับ
ยี่สิบเจ็ด
อืม
จุด
อ่าโอเคครับโอ้ต้องบอกว่าวันนี้นะก็ตลาดก็วันนี้นะครับพอดีเดินไปนะครับออกไปข้างนอกก็เหมือนจะเริ่มเห็นนักลงทุนเนี่ยมีรอยยิ้มบ้างนะแล้วก็วันนี้ดูจากสีหน้าแม็กก็ดูจะยิ้มยิ้มหน่อยๆใช่ไหมครับแม็กอ่าวันนี้ตลาดขึ้นมาได้ค่อนข้างร้อนแรงเลยนะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ตลาดที่เป็นภาพใหญ่หรือภาพตลาดต่างประเทศก่อนนะครับแม็กว่าวันนี้นอกจากบ้านเราที่ร้อนแรงเลยนะครับบวกขึ้นไปเนี่ยโหยี่สิบกว่าจุดเลยนะตลาดต่างประเทศเขาเป็นไงบ้างนะต้องบอกว่าวันนี้นะครับขึ้นมาเนี่ยทุกตลาดเลยครับแม็กไม่มีตลาดไหนที่มีการปรับตัวลงมาเลยเอ๊ะนี่เป็นสาเหตุอะไรครับแม็กทำไมตลาดหุ้นต่างประเทศฟื้นตัวได้ดีเลยเดียวครับ
ครับ ครับ ก็เมื่อวานเขาก็มีประกาศตัวเลข ซี พี ไอ ครับ ซึ่ง
อื
ก็ออกมา
ม
ต่ำคาดครับ ก็ทำให้ทุกคนเขามองกันว่าเนี่ยเฟดน่าจะไม่ไม่ขึ้นตัว
ครับ
interest rate แล้ว ก็จะเล่นธีม
อ่า
ธีมที่เราเคยพูดกันอาทิตย์ที่แล้วอะครับพี่เอกว่าจริงๆแล้วก็มองว่าพีคไปแล้ว
ครับ
แล้วก็
อืม
มีโอกาสเดือนหน้าว่ามีโอกาสจะโฮไว้ด้วยซ้ำหรือว่าลงด้วยซ้ำครับ
อืมอ๋อโอเคครับ
ซึ่งซึ่งแบบเนี้ยเราก็เหมือนที่เคยพูดกันไว้ว่าจะเป็นผลบวกกับกลุ่มไหน ก็จะเป็นพวกกลุ่ม Finance
อืม
หรือหุ้น Growth พวกกลางเล็กอย่างตัวหุ้น Tech ที่วันนี้เราก็เห็นขึ้นมาประมาณ
อ่าใช่ใช่ครับ
หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือตัวที่งบออกมาดีหรือแรงมากอย่างตัว Human ก็ขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็
อืม
พูดได้ว่าก็ขึ้นทั้งตลาดเลยครับพี่เอก
ครับอ่ะต้องบอกว่าเฟดเขาจะมีการประชุมกันนะครับประมาณวันที่สิบกว่านะเดือนธันวาคมนี้นะครับแล้วตอนนี้ครับแม็กก็อย่างที่เราเห็น
ครับ
consensus นะตลาดตอนนี้นะครับก็เท่าที่ติดตามดูเนี่ยนะครับต้องบอกว่า consensus มองมาถึงว่าการอ่านโยบายในเรื่องตัวดอกเบี้ยนะครับหรือการประชุมเนี่ยในครั้งถัดไปเดือนธันวาคมนี้ตอนนี้เนี่ยเหมือนเกือบเกือบขึ้นไป แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับแม็กว่าน่าจะมีการคงอัตราดอกเบี้ย นะครับก็เพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อ
ครับ ประมาณเก้าสิบเก้าจุดแปด ครับพี่เอก
โอ้โห เก้าสิบเก้าจุดแปด ใช่ไหมโอ้โหเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะโอ้โหอันนี้ก็ส่วนใหญ่ไม่น่าพลิกโผละนะครับเอาว่ารอบนี้นะครับเราคงจะได้เห็นในเรื่องดอกเบี้ยนะครับคงจะมีลักษณะการคงที่นะครับก็คือการประชุมในครั้งถัดไปนี้นะครับแล้วต้องติดตามต่อครับว่าการประชุมในครั้งต่อไปหรือว่าเทรนด์ดอกเบี้ยนะครับหลังจากที่เป็นซีรีส์ของการขึ้นมานะตลอดเลยทั้งปีแล้วก็เริ่มมาชะลอตัวลงไปแล้วนะครับเริ่มมีการคงที่นะครับจะลดลงไปเมื่อไหร่นะแต่ว่าตอนนี้ตลาดคาดการณ์
ครับ
consensus คาดการณ์ว่าอาจจะมีการปรับลดลงไปนะครับก็คืออาจจะเป็นช่วงกลางปีหน้านะครับก็คงต้องติดตามตัวเลขเงินเฟ้อนะครับหรือว่าตัวภาพเศรษฐกิจตัวเลขเศรษฐกิจนะที่จะมีการทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับหมายว่าก็พอในแง่ตัวเทรนด์ดอกเบี้ยเนี่ยมันเริ่มเห็นทิศทางครับแม็กว่าเฮ้ยจุด peak อยู่ตรงไหนละนะเอาเป็นว่าก็เริ่มเห็นใช่ไหมครับอย่างที่แม็กบอกไปว่ามันก็จะมีหุ้นที่อาจจะได้ประโยชน์จากเทรนด์ดอกเบี้ยที่เริ่มเริ่มมีการชะลอตัวอะไรอย่างเงี้ยครับก็อย่างเช่นไฟแนนซ์ที่ขึ้นมาหุ้น growth หุ้น tech ก็มีการปรับตัวขึ้นมานะครับอ่าอันนี้ก็เป็น sentiment นะครับคิดว่าเป็น sentiment ในเชิงบวกนะในส่วนตัวปัจจัยต่างประเทศในประเทศมีเรื่องอะไรไหมครับแม็กครับที่เป็นปัจจัยเสริมมาอีกด้วยอ่า
อ่าก็คือความน่าจะความชัดเจนหรือเปล่าครับของตัว อี เอส จี Fund ที่เมื่อวานเรามี
อ่าใช่ครับใช่
พูดกันไว้แล้วครับ
ครับนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่ก็คิดว่าคงจะเอ่อเป็นประเด็นที่ทำให้หุ้นใหญ่แล้วกันนะก็มีการปรับตัวขึ้นมาเดี๋ยวนี้เราจะมาคุยว่าเอ่อตัวเรื่องตัวกองทุนหรือว่าตัว ตัว อี เอส จี Fund เนี่ยนะครับมันเข้าเกณฑ์ยังไงนะเพราะว่าแต่ละตัวมันก็จะมีเขาเรียกว่าเรตติ้งต่างๆครับอย่างที่แม็กเอ่ออาจจะมีการดูหุ้นบาง
อี เอสจี Fund ครับ
sector ใช่ไหมครับแม็กครับบางตัวก็เรตติ้งเลยนะอ่า
ครับ
เอ เอ ใช่ไหมครับ
A
มี B อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือ บีบี
B C ครับ <chuckles>
อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขามีเกณฑ์ยังไง ครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราควรจะมาคุยรายละเอียดสักหน่อยหนึ่งนะฮะว่ามันจะดูยังไงนะครับไอ้ว่าก็ ตอนนี้ก็คือเห็นชอบแล้วนะครับทางคลังเห็นชอบแล้วว่าก็จะมีตัว fund ตัวนี้ออกมานะครับว่าคงจะ ไปการใช้ในเรื่องตัวการลดหย่อนภาษีนะครับทันทีนี้เลยครับแม็กแม็กตอนนี้เตรียมยังลงเล็งเล็งดูยังครับแม็กว่าจะซื้อกองทุนอะไรนะไปลดลดหย่อนภาษีนะครับอ่าก็ถือว่าเป็นประเด็นการลงทุนนะครับในปัจจัยบวกบ้านเราเองครับนะแล้วก็เรื่องมีเรื่อง
อืม ครับ
เอ็ม เอส ซี ไอ Rebalance ใช่ไหมครับแม็ก
อ่าครับใช่ครับ
อืมครับอ่ะก็เดี๋ยวขอพูดถึงว่ามีประเด็นนี้นะครับก็เอาว่าหุ้นที่มีการถอดเข้าถอดออกคงจะมีหุ้นนะครับในทั้งเป็นหุ้นใหญ่และก็หุ้นเล็กนะครับแต่ถ้าดูจากตัว เอ็ม เอส ซี ไอ Global นะครับหุ้นที่เข้าตอนนี้ไม่มีครับแม็กครับแต่ตัวที่ถอดออกเนี่ยจะเป็นอ่าครับมีอะไรบ้างครับแม็กตัวที่ถอดออกไป
มีแต่โดนถอดถูกไหมครับ <chuckles> เอ่อน่าจะเป็นถ้าเดี๋ยวผมดูแป๊บ
บีกิมใช่ไหมอ่าบีกิมเอสโก้ราชบุรี
อ่าบีกิม ครับ
นะครับแต่ที่เป็นตัว small cap เนี่ยนะครับบีกิมก็ถูกถอดออกจากหุ้นใหญ่นะก็จะมาเข้าตัว small cap นะครับเหมือนเอสโก้ถอดออกจากหุ้นใหญ่ก็จะมาเข้าตัว
อ๋อ ครับ
small cap นะครับส่วนตัว small cap ที่ถอดออกไปก็จะมีอย่างเช่นตัว ที ที เอ ใช่ไหมครับอ่ามีตัว
ครับ
Kerry นะครับมีตัวสบายนะวิภาอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องตัวพวก rebalance ของตัว เอ็ม เอส ซี ไอ Global ครับอ่าโอเคคงมีปัจจัยนะทั้งในประเทศต่างประเทศคิดว่าน่าจะเป็นปัจจัยนะครับมองว่าเป็นปัจจัยในเชิงบวกเลยนะวันนี้ก็คงจะเป็นปัจจัยที่หนุนตลาดครับนะครับ
ครับ งั้นพี่เอกครับงั้นผมขอโยงเข้ามาในภาพตลาดของเราแล้วกันให้พี่เอกเปิด
ได้เลยได้เลยครับ
ตัวภาพเซตก่อนละกันครับว่าพี่เอกมองการ rebound ขึ้นมาครั้งนี้ครับลูกลูกเล็กลูกใหญ่
อ่า ได้ครับ
ประมาณเท่าไหร่ดีครับ
โอเคครับอ่ะนี่ขออนุญาตนะครับเอาชาร์ตนะที่จริงก็ present ไปเมื่อช่วงเช้าแล้วนะครับว่าเรามองทิศทางตลาดยังไงนะครับแล้วก็ผมใช้ในแง่ตัวสถิตินะครับแล้วก็ดูเงื่อนไขนะว่าการฟื้นตัวของตลาดรอบนี้นะครับเราขอมาลุ้นกันว่ามันน่าจะมีโอกาสในการเรียกว่าเป็นการฟื้นตัวหรือว่าการ rebound ลูกใหญ่
อ่ะ
ก็คือไม่ใช่ขึ้นเพียง
พี่เอกครับโทษทีครับ กราฟกราฟกราฟไม่ขึ้นครับน่าจะผิดหน้าจอครับ
ครับ เอ้าเหรออีกหน้าจอหนึ่งเหรอเดี๋ยวนะขึ้นยังครับแม็ก
ใช่ อ่าขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับ
โอเคโอเคครับนะครับอ่ะโอเคครับมาดูกราฟกันนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นลักษณะการ rebound ลูกใหญ่แล้วกันนะคราวนี้คำถามคือแล้วมันเป็นเงื่อนไขแบบการ rebound ลูกใหญ่ยังไงนะครับแล้วคนจะมองต่อไปข้างหน้าแล้วว่าถ้ามันขึ้นแบบนี้เนี่ยนะครับมันจะมีจุดต้านนะครับของตัว SET Index ตรงไหนนะครับเอามาดูเรื่องแรกก่อนนะครับผมคิดว่าสัญญา rebound เนี่ยนะครับลูกใหญ่ของตลาดเนี่ยมันเกิดแล้วนะซึ่งวันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าช่วงครึ่งเช้าเนี่ยตลาดหุ้นเราก็วันนี้ถือว่าร้อนแรงนะครับบวกขึ้นไปเยอะทีเดียวนะครับเงื่อนไขมีประมาณสัก สองสาม เรื่องครับที่มองคือสัญญาณในแง่ตัวโครงสร้างของตลาดก็คือหนึ่งคือเท่าที่เห็นก็คือลักษณะของตัวดัชนีเนี่ยที่มันมีการปรับตัวลงมาค่อนข้างมากครับเวลาดัชนีมีการปรับตัวลงมาเยอะนะครับเราก็เห็นว่าภาพของการ rebound เนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นการขึ้นไปประมาณสักห้าสิบจุดหรือร้อยจุดก็มีนะครับสัญญาณที่เห็นก็คือแน่นอนครับว่าเป็นภาพ oversold นะครับของตัว indicator หุ้นหลายตัวถูกขายลงมาครับถูกกองด้านล่างอะไรต่างๆนะครับพอมีข่าวดีสะกิดเข้ามาหน่อยปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ภาพตลาดเนี่ยมันพร้อมที่จะมีภาพของการฟื้นตัวได้นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับจุดสังเกตก็คือว่าหนึ่งก็คือว่าถ้าตัวตลาดหุ้นหรือว่าดัชนีเนี่ยมีการปรับตัวลงไปทำ low นะครับแต่ถ้า indicator นะครับมันเกิดสัญญาณ divergence แบบนี้ครับแม่ครับมันก็เตือนว่าอาจจะอยู่ในช่วงปลายๆทางขาลงแล้วนะครับมีโอกาสที่เห็นการฟื้นตัวอย่างรอบที่แล้วนะครับในช่วงกลางปีนะครับก็เกิดสัญญาณภาพ divergence แบบนี้เหมือนกันนะก็ทำให้ดัชนีเนี่ยมีการฟื้นตัวขึ้นไปได้ค่อนข้างไกลนะครับรอบนี้สังเกตดูครับมีนะครับสัญญาณ divergence มีนะครับมาเกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วผมก็เลยมองว่าถ้ามีการฟื้นตัวแบบนี้เนี่ยโครงสร้างตลาดอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ครับก็คือจะเป็นการปรับฐานนะแต่จะไม่มีการทำ low ใหม่นั่นหมายความว่าบริเวณ low ที่เราเคยทำไว้ครับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก จุดนะครับรอบนี้นะครับระยะสั้นคิดว่าอาจจะไม่ได้เห็นแล้วนะครับมันน่าจะมีการยกฐานยก low ขึ้นไปนะครับคราวนี้มองต่อไปแล้วมันจะขึ้นไปเท่าไหร่อ่าขึ้นไปเท่าไหร่ก็ลองจะใช้ตัวเลขมหัศจรรย์ครับเขาเรียกว่าตัวเลข Fibonacci Retracement ครับ
ฟิโบนัชชีครับ
เข้ามาดูเข้ามาวัดครับแม็กอ่าดูซิว่าตัวเลขแม็กคิดว่ารอบนี้จะไปได้ตรงไหนอ่าลองดูมุมมองแม็กหน่อย
อ่าเห็นพี่เอก
อ่าครับ
วงไว้ประมาณศูนย์จุดสามแปดครับ
ไม่ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับเอาว่าก็นะครับถ้าขึ้นไปนะในระดับมาสักหนึ่งในสามนะครับหรือคือตัวเลข สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็นตามตัวเลข Fibonacci Retracement นี่นะครับ index ตรงนี้นะมันจะอยู่ที่บริเวณแถวสัก หนึ่ง พันสี่ร้อยห้าสิบ จุดนะแต่มันจะมีด่านย่อยๆก่อนคือ
อืม
หนึ่งสี่สองศูนย์นะอาจจะเป็นตรงค่าเฉลี่ยรายเดือนนะหรือว่าขึ้นไปมาสัก
ครับ
ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่น่าจะผ่านไม่ยากครับก็เลยขอมองข้ามไปเลยนะว่าการฟื้นตัวรอบนี้เนี่ยขอมองคือหนึ่งในสามของระยะทางที่มีการปรับตัวลงมาก็คือ Index นะครับก็มองส่วนตัวแนวต้านนะครับจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดนั่นเองครับปัจจุบันตอนนี้ Index ที่เท่าไหร่ครับแม่ครับ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าๆนะก็คิดว่ายังน่าจะมี room นะของการขึ้นไปได้คราวนี้คนต้องมามองเป็นการเน้นว่าแล้วหุ้นอะไรบ้างนะที่จะมีการฟื้นตัวหรือว่าปรับตัวได้ตามตลาดแน่นอนครับรอบนี้เราเห็นได้ว่าหุ้นหลาย
ครับพันสี่ สิบสามครับ
sector หลายกลุ่มอุตสาหกรรมด้วยกันที่มีการฟื้นตัวได้ตามตลาดหุ้นไหนที่วันนี้ตลาดขึ้นนะและไม่ขึ้นด้วยเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าต้องไปดูแล้วนะมันมีอะไรหรือเปล่านะครับแต่ส่วนใหญ่วันนี้ถือว่าหุ้นหลายกลุ่มหลายกลุ่มอุตสาหกรรมด้วยกันครับที่ค่อนข้างปรับตัวขึ้นไปได้ดีนะครับแม็กมีมองเล็งๆ sector ไหนไหมครับที่รอบนี้ขึ้นมาได้ดีแล้วก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจครับ
งั้นผมขอเคลมก่อนเลยแล้วกันครับ หุ้นที่เรามีการ
<laughs> ได้
พูดมาหลายรอบนะครับ ก็คือตัวจีพี
ครับ
เอส ซี ครับ วันนี้ก็ขึ้นมาดีเหมือนกันครับ
อืมโอเค ครับอ่ะได้นะครับขออนุญาตนะครับมาดูกราฟตัว จี พี เอส ซี แล้วกันนะว่าก็คือเป็นหุ้นที่แนะนำนะครับในช่วงก่อนนะท่านผู้ชมที่ได้ติดตามรายการก็คงจะน่าจะได้ดูหรือว่าวิเคราะห์ไปกับเรานะครับว่าเรามีเลือกหุ้นอะไรบ้างครับอันนี้ก็เป็นหุ้นที่แนะนำหรือเชียร์ท่านผู้ชมไปนะครับในแต่ละครั้งก็จะมาใส่ไว้ในตัวบทวิเคราะห์นะครับว่าเราคงตามต่อว่าที่เชียร์ไปแล้วเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับยกตัวอย่างเช่น ที พี เอส ซี นะครับก็ตอนที่ลุยไม้แรกเนี่ยตอนช่วงมาสักวันที่เก้านะราคาหุ้นตอนนั้นก็ยังอยู่ประมาณสักโซนอยู่กรอบด้านล่างนะครับประมาณนี้อ่ะประมาณสักโซนสี่สิบสามบาทนะตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาแล้วนะครับในแง่ของตัวราคาโครงสร้างคือว่าผมถือว่าภาพใหญ่นะครับ ที พี เอส ซี ก็น่าจะเป็นหุ้นหุ้นใหญ่แหละนะครับในกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับแล้วราคาหุ้นวันนี้ต้องบอกว่าขึ้นมาด้วยปริมาณการซื้อขายที่ค่อนข้างร้อนแรงครับแม็กมาด้วยในแง่ของตัว
ครับ
volume นะ indicator สัญญาณดูค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับวันนี้ก็เลยขึ้นมาทดสอบนะครับเป้าหมายแรกที่ประเมินไว้ครับแม็กก็คือสี่สิบห้าบาทเนี่ยเหมือนจะทะลุด่านแรกไปแล้วครับก็เลยขอมองว่าท่านผู้ชมอาจจะมีหุ้นตัวนี้อยู่นะตามอยู่แล้วก็คิดว่าถ้าจะมองถึงแนวต้านถัดไปเนี่ยจะอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทเพราะฉะนั้นก็ถ้าจะเป็นจังหวะการเทรดนะครับถ้าใครอยากจะเล่นรอบอยากจะขายไปก่อนคิดว่าก็อาจจะแบ่งขายได้แต่ขอเหลือไว้หน่อยนึงนะเผื่อลุ้นนะครับก็คือแนวต้านถัดไปครับก็คือราคาห้าสิบบาทนั่นเองครับแม็กอ่า
อ่า โอเคครับ
ครับ
งั้นขอมาดูกลุ่ม Finance สักตัวสองตัวหน่อยละกันครับพี่เอก
อ่าได้ครับได้
เอาดูสวัสด์สวัสด์ละกันครับ
โอเคครับอ่ะเรามาดูตัวสวัสดิ์เดี๋ยวผมขออนุญาตดูชาร์ตนะครับจริงสวัสดิ์ตรงนี้เนี่ยนะครับเรามีตัวผมจำได้ว่าเมื่อเช้านี้นะครับมีพูดถึงในส่วนของตัวตัวงบด้วยนะครับว่าเป็นยังไงแต่ขออนุญาตนะครับมาดูชาร์ตก่อนนะราคาสวัสดิ์ตัวนี้นะครับราคาวันนี้เนี่ยเปิดถือว่าเปิดกระโดดขึ้นมาด้วยนะครับแม็ก
ครับ ครับ
ปริมาณการซื้อขายเนี่ยนะครับผ่านมาแค่ครึ่งเช้านะดูจาก volume เนี่ยสูงกว่าในช่วงวันก่อนหน้านะครับโอ้โหเรียกว่าแค่ครึ่งเช้านะเรียกว่าแซงนำไปแล้วนะครับในแง่ของตัวปริมาณการซื้อขายนะครับวันนี้คิดว่าภาพใหญ่นะครับไม่เพียงแต่ตัวสวัสดิ์เท่านั้นครับแม็กเรายังเห็นตัวหุ้นอย่างเช่นพวก เอ็ม ที ซี ใช่ไหมครับวันนี้ก็ volume เนี่ยก็มาเปิดกระโดดด้วยนะครับติดล้อโอ้โหวันนี้ก็ขึ้นมาด้วยเอ๊ะเกิดจากอะไรครับแม็กทำไมวันนี้
อืม Top Pick
ไฟแนนซ์อยู่ดีเนี่ยถึงราคาหุ้นวันนี้นะครับมาหมดเลยนะสามทหารเสือกลุ่มไฟแนนซ์เนี่ยวันนี้มาด้วย volume มันเกิดจากอะไรครับแม็กครับคาดว่าเกิดจากอะไรครับ
ครับก็ทั้ง ทั้งสามตัวก็น่าจะเล่นตัวเอ่อ peak rate นะครับธีมธีมเดิม
อื ม
แต่ตัวสวัสด์คงจะเล่นภาพของ earnings ของเขาที่เพิ่งออกเมื่อวานด้วยครับซึ่งก็ออกมา
อ่า
beat น่าจะ beat ตลาดด้วยครับแล้วก็โต สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q ครับซึ่งถ้าถ้ามาดูภาพ คิว สี่ นะครับก็จะมองว่าจะได้จะเติบโตต่อได้ year on year เหมือนกันครับแต่อาจจะย่อลงมาหน่อย Q on Q ครับซึ่ง
โอเค
นักวิเคราะห์ของเราครับคุณเกมนะครับก็มีการปรับกำไรเอ่อปีนี้เอ่อขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ปี สองสี่ ขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็
อืม
ยังคงแนะนำเป็น buy นะครับสำหรับตัวสวัสด์ครับ
อ่าโอเคครับก็นะครับวันนี้นะครับเราเห็นหุ้นไฟแนนซ์แนวนี้ร้อนแรงนะครับแล้วก็ลืมตัวสวัสดิ์ด้วยที่กำลังกำไรออกมาเนี่ยถือว่าดีกว่าที่เราคาดการณ์นะครับเมื่อกี้แม็กก็เรียนไปแล้วว่าสูงกว่าที่เราคาดการณ์แล้วก็ไตรมาสสี่เนี่ยมุมมองตัวสวัสดิ์เป็นยังไงนะครับก็ว่าตัวลงตัวเลขนะยังถือว่าเติบโตใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่ารอบนี้นะครับผมคิดว่ากลุ่มไฟแนนซ์น่าจับตาครับแม็กเพราะว่ามันเป็นหุ้นที่ราคาหุ้นเนี่ยนะครับเรียกว่าพังลงมาเลยนะก็คือแต่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยเราเห็นราคาหุ้นสวัสดิ์เนี่ยเกือบเกือบแตะร้อยครับแม็กเก้าสิบสี่บาทนะแล้วก็เรียกว่าดำดิ่งลงมาเลยนะหนึ่งปีสองปีผ่านมาสองปีกว่าครับผ่านมาสองปีกว่านะครับหุ้นลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็คงจะมองถึงเรื่องตัวเทรนด์ดอกเบี้ยด้วยใช่ไหมครับที่มันมีการปรับตัวขึ้นมาเป็นซีรีส์การปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆเลยแต่ตอนนี้นะครับอย่างที่เราได้เรียนไปว่าพอเรื่องเทรนด์ดอกเบี้ยเนี่ยมันเริ่มหยุดละนะครับมันอาจจะไม่ขึ้นละนะครับอาจจะเริ่มมีโอกาสการปรับตัวลงในอนาคตเนี่ยมันก็เลยทำให้กลุ่มไฟแนนซ์เนี่ยซึ่งมีต้นทุนทางการเงินนะครับค่อนข้างสูงเลยนะครับพอดอกเบี้ยมันเริ่มมีการปรับลดลงเนี่ยกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่น่าจะได้ประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้ในภาพรวมกลุ่มไฟแนนซ์เนี่ยคิดว่าในปีนี้ครับน่าสนใจทีเดียวนะครับแล้วก็สวัสดิ์นะครับเป็นหุ้นที่เราเชียร์นะครับวันนี้ชาร์ตก็ดูสวยครับห้าสิบบาทนะรอบนี้เนี่ยเคยขึ้นไปฮิตนะครับรอบที่แล้วนะครับผมคิดว่ารอบนี้เนี่ยถ้ามองถึงจุดต้านนะครับก็อาจจะคาดหวังนะในแง่ของตัวราคาที่จะมีโอกาสการขึ้นไปนะครับหรือว่าทดสอบนะบริเวณแนวต้านคือห้าสิบบาทครับนะครับนะก็เป็นหุ้นที่วันนี้วอลุ่มเด่นด้วยนะราคากำลังเริ่มฟื้นครับ
สองปี ครับ ครับ ครับงั้นขอย้ายไปอีกกลุ่มหนึ่งแล้วกันนะครับเมื่อวานเราก็มีพูดถึงตัวราคาน้ำตาลถูกไหมครับพี่เอกที่
อ่าใช่ใช่
ขึ้นมาสองบาทก็จะมีทางหุ้นที่ได้ประโยชน์แล้วก็หุ้นที่อาจจะทำให้ต้นทุนของ Product ของเขาขึ้นมาครับซึ่ง
ครับ
ถ้าถ้าเรามามองว่าหุ้นที่ได้ประโยชน์ก็คงจะเป็นพวกหุ้นน้ำตาลอย่างตัว
ใช่
เอ่อ เคเอสแอลบีอาร์อาร์
เคเอส แอล ใช่ไหมอ่าโอเค
ถูกไหมครับ ก็วันนี้นักวิเคราะห์ของเราก็มีการออกมาพูดนะครับว่า พวกหุ้น เค เอส แอล บี อาร์ อาร์ ก็อาจจะได้ประโยชน์ครับ แต่
ครับ
ก็ ก็จะได้ประโยชน์ไม่มาก เพราะว่า เค เอส แอล จริงๆแล้วนะครับ ก็จะมีการส่งออกเยอะอยู่ ขายในประเทศแค่ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เองครับ
อ๋อ
ก็
ครับ
ตัวนี้ก็คงแนะนำเป็น Trading Buy นะครับสำหรับตัว เคเอส
อืม
แอล ครับ
ครับ โอเคครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นหุ้นที่น่าจะได้ประโยชน์นะจากราคาน้ำตาลที่ ที่มีการปรับตัวขึ้นมานะครับ จริงๆต้องบอกว่าราคาน้ำตาลในตลาดโลกนะครับ อ่ะ ผมทำให้ดูว่าเนี่ยก็ค่อนข้างจะอยู่ในระดับที่อยู่ในกรอบบนนะครับ
ครับ
อันนี้สิ่งที่ทำให้ตัว ตัวกลุ่มน้ำตาลเนี่ยที่มีการปรับตัวขึ้นมาเมื่อกี้ก็แม็กก็ได้พูดถึงไปแล้วนะครับว่าของเราก็มีการปรับขยับตัวราคาน้ำตาลนะขึ้นไปนะครับราคาน้ำตาลจริงมันมีราคาที่เป็น
ครับ
wholesale กับ retail ใช่ไหมครับ
ครับ
wholesale เนี่ยจะเป็นราคาน้ำตาลต้นทุนเลยนะครับที่หน้าโรงงานเนี่ยจะขึ้นมาสองบาทใช่ไหมครับแม็ก
ใช่ครับ
ตอนนี้ปรับได้จากยี่สิบบาทไปยี่สิบ ยี่สิบสองแล้วนะยี่สิบสองบาทแล้วนะครับอ่ะคราวนี้กลับมาที่ในส่วนตัวหุ้นแล้วนะครับเมื่อกี้แม็กบอกไปว่าหุ้นที่ได้ประโยชน์คือหุ้นที่อย่างเช่น
ครับ
เค เอส แอล เค ที เอส ใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งหุ้นที่มันเชื่อมโยงกับตัวน้ำตาลนี่แหละครับก็จะเป็นตัวที่ได้ประโยชน์แต่มีกลุ่มที่เสียประโยชน์แล้วก็เมื่อวานเราเตือนด้วยใช่ไหมครับแม็กเป็นกลุ่มไหนครับ
ครับ ใช่ครับ ก็คงเป็นกลุ่มน้ำหวานถูกไหมครับ
อ่าใช่เครื่องดื่มนะเขาทำเครื่องดื่มใช้น้ำตาลเป็นต้นทุนในการผลิตนี่แหละนะครับก็ก็จะเป็นกลุ่มที่อาจจะมองว่าน่าจะเป็นส่งผลในปัจจัยลบแล้วกันแต่วันนี้เราก็เลยมีการเคาะตัวเลขครับแม็กว่าสมมติว่าถ้าราคาน้ำตาลขึ้นไปนะคือสองบาทนะครับแล้วก็ถ้าดูจากต้นทุนผู้ประกอบการเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับมันจะทำให้ส่งผลให้กำไรเนี่ยในแต่บริษัทยกตัวอย่างเช่นหุ้นคาราบาวหุ้น
เครื่องดื่ม ครับ
โอ เอส พี โอสถสภานะครับมีหุ้นอีชิเซเป้ต่างๆเนี่ยนะครับที่ทำพวกผลิตพวกน้ำดื่มเนี่ยนะต้นทุนตรงนี้หรือว่ากำไรเนี่ยมันจะลดลงไปเท่าไหร่นะครับแปลว่าถ้ายกตัวอย่างอย่างคาราบาวครับแม็กต้นทุนตัวนี้ครับถ้าต้นทุนราคาน้ำตาลเนี่ยเพิ่มขึ้นนะเอ่อมีการปรับลงเนี่ยนะครับหรือว่าเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับมันจะทำให้กำไรนะของตัวคาราบาวเป็นยังไงบ้างครับแม็ก
ครับ ก็ถ้าดูตัวคาราบาวนะครับ สัดส่วน เอ่อ ตัวราคาต้นทุนน้ำตาลครับ ก็อยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับ
อืม
เอ่อ เอ่อ ตัวต้นทุนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหุ้นที่สัดส่วนน้ำตาลเยอะที่สุดในทุกตัวที่เราดูเลยครับ
ครับ
ซึ่ง
อ๋อเหรอครับอืม
รองจากนั้นก็คือตัว โอ เอส พี ครับ ที่อยู่ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ แล้วก็ เค ซีจี
อื
ที่อยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ม
ครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามนะครับ ก็นักวิเคราะห์ของเราพี่เกลนะครับ ก็ชอบตัว ยังคงชอบตัวคาราบาวมากที่สุดครับ
อื
จาก จากที่เห็นว่าต้นทุนน้ำตาลขึ้น
ม
แต่ว่าเขายังไม่ได้ปรับราคา Product ของเขาขึ้นตามเลยครับ ก็มองว่าตรงนี้น่าจะมี
อืม
มีแกประหว่างตัวต้นทุนของเขากับราคาขายที่เยอะอยู่ครับ
อืมเอออันนี้น่าสนใจครับแม่ครับพอราคาตัวน้ำตาลเนี่ยมีการขยับขึ้นเนี่ยไม่แน่ใจว่าเอ่อทางบริษัทเองหลายบริษัทนะครับอาจจะมีการปรับตัวราคานะหรือ Product สินค้าเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะเดี๋ยวคงจะต้องมาติดตามกันนะครับแต่เอาว่าถ้าถึงมองถึงเรื่องตัวถ้าราคาน้ำตาลขยับขึ้นสองบาทนี้เนี่ยมันจะส่งผลนะครับต่อในส่วนตัวคาราบาวหรือกำไรนะครับกระทบประมาณสักไม่เกิน
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแม่ก็ก็ไม่ได้เยอะมากนะก็ไม่ได้เยอะมาก
ครับ
อืมโอเคครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องตัวน้ำตาลนะซึ่ง hot issue ทีเดียวนะครับก็มีทั้งหุ้นที่มีอ่าได้ปัจจัยในด้านบวกแล้วก็ด้านลบแล้วกันครับ
ครับ อ่าราคาน้ำตาลตกจบไปแล้วก็คงต่อด้วยพวกกลุ่ม หมูไก่แล้วกันนะครับวันนี้เห็น
อ๋อ โอเค เออนี่น่าสนใจน่าสนใจครับแม่อ่ะ
เห็น มีพูดถึงตัว ซี พี เอฟ ด้วยหรือเปล่าครับ
ได้ครับ ซี พี เอฟ อ่ะโอเคครับนะกลุ่มที่เป็นพวกเกี่ยวกับตัว พวกเกี่ยวกับตัว food นะที่มันเกี่ยวข้องกับตัวพวกราคาหมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยนะครับก็จะเป็นกลุ่มนี้แหละต้องบอกว่ากลุ่มนี้
ครับ
หัวราคานะครับลงมาเยอะมากนะลงมา ซี พี เอฟ นี่ก็ลงมาโอ้จากนู่นนะครับปีที่แล้วนี่อยู่ยี่สิบกว่าบาท
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยก็คือสิบแปดบาทนะครับถ้าไปดูติดตามในเรื่องตัวพวกราคาหมูราคาไก่เนี่ยนะช่วงที่ผ่านมานี่ก็มีการเริ่มปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีข่าวเรื่องช่วงก่อนหน้าก็มีเรื่องหมูเถื่อนใช่ไหมครับแม่ครับ
ครับ ใช่หมูเถื่อนครับ
มันทำให้ supply ในตลาดออกมาเยอะนะครับแต่คราวนี้พอเรากำลังมองไปข้างหน้าแล้วว่าไอ้สิ่งพวกนี้มันจะมีสัญญาณหรือว่ามีทิศทางการฟื้นตัวหรือเปล่านะครับซึ่งก็ถ้ามองจากมองในข้อเรานะครับบอกว่าไงครับแม่ครับกำไรอาจจะ bottom ไปแล้วไหมมีโอกาสนะที่จะเห็นการกำไรที่มันมีการขาดทุนมาในช่วงก่อนหน้านะครับมันอาจจะเริ่มเรียกว่าเริ่มมีโอกาสการฟื้นตัวนะครับในช่วงครึ่งหลังไตรมาสสี่หรือว่าปีหน้าจับตาครับพวกราคาหมูราคาไก่นะครับคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสนะของการปรับตัวขึ้นมาหรือฟื้นตัวขึ้นมาในขณะที่เรื่องหมูเถื่อนครับตอนนี้ก็ได้อ่านข่าวมาแม้ว่าตอนนี้ก็ทางรัฐบาลเองเนี่ยก็พยายามจะเรียกว่าพยายามจะมาควบคุมนะเรียกว่าออกมาดูแลเลยแหละนะครับก็เลยทำให้ตัวหมูเถื่อนตรงนี้เราคิดว่ามันอาจจะเริ่มลดลงไปนะ
ครับ ครับ
supply ตรงนี้มันคงจะลดลงไปแล้วก็ได้ทำให้ในแง่ภาพรวมกลุ่มนี้นะครับมันอาจจะมีการฟื้นตัวขึ้นได้ซึ่งก็บอกว่าลุ้นนะครับแม็กว่ามันอาจจะกำลงกำไรมันอาจจะดูผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับเหมือนพี่ไก่ก็มีพูดถึงตัวราคาหมูนะครับที่
อืม อืม
น่าจะมอง
ครับ
bottom ไปแล้วตั้งแต่เดือนตุลาคมครับ
อ๋อ
ตั้งแต่กินเจหมดนะครับก็น่าจะ bottom ไปแล้วก็ เริ่มขึ้นตั้งแต่ ปีนี้ไปถึงปีหน้าเลยครับซึ่งก็ก็เป็นผลบวกกับ พวกกลุ่ม ซี พี เอฟ หรือว่าตัวเอ่อ
อืม
เบทาโกรอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวราคาราคาเอ่อวัตถุดิบ
ครับ
ซึ่งจะมาเกี่ยวกับตัวต้นทุนเลี้ยงหมูอะไรแบบนี้ครับก็มีการปรับลง
อืมข้าวโพดกากถั่วเหลืองอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่า
ใช่ครับก็มีการปรับลงก็มองว่าเป็น
อืม
opportunity ในการ trading buy แล้วกันนะครับพวก
อืม
เอ่อกลุ่มนี้ครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับพี่ไก่ก็บอกว่าตัว
อืม
ซี พี เอฟ นะครับก็ยังเป็นตัว top pick ของเขาแล้วกันนะครับจากเอ่อ
อืม
จากตัวหมูจีนผลิตหมูจีนที่เอ่อจะกลับเป็นกำไรในปีหน้ามีโอกาสกลับเป็นกำไรในปีหน้าครับ
อืมครับโอ้โหกลุ่มนี้ก็พอแม็กพูดไปแล้วก็ฟังจากมองนักวิเคราะห์พูดอ่าเขียนออกมานะครับผมคิดว่ากลุ่มนี้น่าสนใจนะเพราะว่ามันเป็น sector ที่คือราคาหุ้นลงมาคือแย่มาก่อนนะครับแล้วก็ถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยมันเริ่มเห็นแสงสว่างแล้วนะไม่ว่าจะเป็นพวกราคาหมูราคาไก่หมูเถื่อนนะหรือแม้ว่าในส่วนตัวกำลงกำไรนะครับมันอาจจะเริ่มเห็นทิศทางการฟื้นตัวแบบนี้คิดว่าหุ้นน่าสนใจนะครับปีนี้อาจจะแย่
ครับ
แต่ปีหน้าเนี่ยอาจจะเริ่มฟื้น เพราะฉะนั้นก็ถ้ามองจากภาพระยะกลางระยะยาวเนี่ยก็น่าจับตานะถึงแม้การลงกำไรมันอาจจะเป็นการติดลบอยู่นะครับ แต่ผมคิดว่าราคาหุ้นคงสะท้อนไปแล้วนะงั้นจุดตรงนี้นะครับ ถ้ามุมมองผมนะครับคิดว่าในกลุ่มกลุ่ม food เนี่ยคงยังไม่ใช่จุดขายแล้วมั้งนะราคาที่ลงมาขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมคิดว่า earning ถ้าพลุออกมาแล้วว่ามีการฟื้นตัวจริงเนี่ยคิดว่าราคาหุ้นน่าจะมีโอกาสการปรับตัวขึ้นจากไอ้ตรงจุดตรงนี้ได้ไม่ยากนะครับ ก็รอบนี้ทั้ง ซี พี เอฟ อะไรนะเบทาโกใช่ไหมครับแม็กแล้วก็มีอะไรนะที
ครับ
เอฟ จี นะที่มันเข้าข่ายใช่ไหมครับ
อี เอฟจี
หรือแม้กระทั่งพวกอะไรนะส่งออกไก่ก็ จี เอฟ พี ที ใช่ไหมครับอ่า
จี เอฟพี ที ครับ
โอเคครับ อันนี้ก็อยู่ในหมวดที่เป็นกลุ่มอาหารนะครับ ก็น่าจับตาครับกลุ่มนี้ครับ มาดูอีกกลุ่มไหมครับแม็กมีกลุ่มไหนมาเพิ่มเติมไหมครับ
อาจจะให้พี่เอกดูกลุ่ม tech หน่อยครับ วันนี้เห็นขึ้นขึ้นมาแรงเหมือนกันนะครับ อาจจะดูตัว
ได้ครับ
Human ละกันครับ ที่ผมมีพูดไปแล้วว่า
อ่าโอเคครับ
กำไรก็ออกมาโตดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทำให้เขาวิ่งขึ้นมากที่สุดเลยครับในกลุ่มวันนี้ครับ
โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าหุ้น growth ใช่ไหมครับ หุ้น tech เนี่ยก็
ครับ
วันนี้เนี่ยร้อนแรงนะวันนี้ก็ Human อย่างที่แม็กบอกไปว่าก็เป็นหุ้นที่เรา cover ใช่ไหมครับ เราก็เชียร์รู้สึกว่าราคาวันนี้เนี่ยโอ้โหกระโดดไปค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ เอาดูจากชาร์ตก่อนนะถ้าเกิดชาร์ตคือราคาเนี้ยสิบบาทเจ็ดสิบแล้วนะครับ เราเห็นราคา Human นะครับเคยขึ้นไปทำ high นะบริเวณก็คือประมาณสักสิบเอ็ดบาทกว่าๆนะสิบเอ็ดบาทห้าสิบแล้วกันเริ่มกลมนะครับ ก็คิดว่าคงจะมองถึงจุดตั้งตรงนั้นนะครับ แต่ดูจากราคาที่มันขึ้นมาแรงแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีการพักตัวนะครับในภาพระยะสั้นนะเพราะว่าความร้อนแรงของภาพ indicator ในภาพระยะสั้นนั่นเองแหละเพียงแต่ว่าจุดที่มองคือมันเริ่มมีการฟื้นครับสัญญาณ indicator ต่างๆเหมือนเป็นการเริ่มต้นนั่นเอง ก็เลยมองว่าตัว Human นะครับถ้ามีการปรับฐานหรือย่อลงมาเนี่ยคิดว่าคงจะไม่น่าจะลงลึกครับนะครับวันนี้ค่าเฉลี่ยน่าอยู่มาสักสิบบาทกว่าๆละสิบบาทสิบบาทยี่สิบละคิดว่าตรงนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นจุดแนวรับแนวตัวหุ้นคอมเซเว่นอ่าตัวหุ้น Human ได้นะครับแล้วก็รอบนี้ขอมองไปถึงโซนของตัวกรอบด้านบนครับคือแนวต้านอยู่ที่สิบเอ็ดบาทห้าสิบครับ
อืมโอเคครับ งั้นผม
อ่า
ผมขอเข้าคำถามก่อนนะครับพี่เอกเห็นวันนี้มีคำถามมาด้วยครับ
อ่าได้เลยครับแม็กอ่ามีคำถามไหมเอ่ยนะครับ
ขอตัวแนวโน้ม แล้วก็เอ่อแนวรับตัว Master ครับ
Master
ครับ
เออได้ได้เลยครับมาอืมเรามาดูกัน Master ครับโอเคครับอ่ะวันนี้ก็ราคาวันนี้ก็ส่วนใหญ่คิดว่าหุ้นนะครับทั้งขนาดใหญ่นะก็รอบนี้เนี่ยขึ้นนำตลาดนะฉุดตลาดขึ้นไปหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กวันนี้ผมคิดว่า sentiment ก็คงจะมองในด้านบวกด้วยนะครับถึงแม้เราอาจจะเห็นเรื่องตัวราคาหุ้นอาจจะไม่ได้มีการปรับตัวขึ้นมากนักนะครับแล้วก็ปริมาณการซื้อขายเนี่ยตอนนี้ยังถือว่าหุ้นกลางหุ้นเล็กนะครับยังไม่ได้หนาแน่นมากเท่าหุ้นใหญ่นะครับแต่ผมคิดว่ารอบนี้เนี่ยถ้าหุ้นใหญ่นำไปเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวอาจจะถึงรอบของหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กซึ่งเราคงจะมาคัดกันว่าหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับคิดว่า research เราคงจะมีออกบทวิเคราะห์ไปแล้วว่าเราควรจะมองกำไรในช่วงไตรมาสสี่เราคัดหุ้นออกมาว่ามีใครบ้างล่ะนะที่คิดว่ากำไรกำไรน่าจะออกมาเติบโตที่ดีนะครับกลับมาดูที่ตัว Master ครับราคาวันนี้ขยับขึ้นมา สี่ สิบเก้าจุดเจ็ดห้า นะก็ถือว่าวันนี้นะครับเปิดค่อนข้างเปิดดีครับเปิดเป็นการกระโดดขึ้นมาแล้วดูจากปริมาณการซื้อขายเนี่ยผ่านมาช่วงครึ่งเช้านี่ก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยนะครับในรอบหนึ่งสัปดาห์เลยครับแม่ก็แปลว่าหุ้นวันนี้มาด้วยพร้อมกับพลังเม็ดเงินที่มันมีการ
ครับ
support ด้วยนะครับตำแหน่งที่ผมจะมองต่อไปคือแล้วรอบนี้เนี่ยมันจะมีการกลับตัวนะหรือว่าเปลี่ยนเป็นขาขึ้นระยะกลางเมื่อไหร่นะครับก็ผมคิดว่าผมขออนุญาตใช้ตัว indicator เครื่องไม้เครื่องมือเป็นตัวประกอบแล้วกันครับแม่ก็คือตำแหน่งตัว เอ็ม เอ ซี ดี แหละนะที่มันเคยขึ้นไปนะก็คือทดสอบบริเวณเส้นศูนย์นั่นแปลว่าโครงสร้างถ้าจะเป็นการกลับตัวหรือเปลี่ยนข้างเนี่ยมันจะต้องมีการทะลุเส้นศูนย์ครับแม็กรอบที่ผ่านมาแตะขึ้นไปทดสอบนะชนแล้วก็ลงมาตลอดเพราะฉะนั้นรอบนี้ผมคิดว่าถ้า เอ็ม เอ ซี ดี เบรกเส้นศูนย์ได้หรือแม้กระทั่งตัว Master ทะลุขึ้นไปทำ New High ก็คือประมาณสักห้าสิบต้นๆได้เนี่ยคิดว่าโครงสร้างระยะกลางเนี่ยขอลุ้นการกลับตัวครับก็คือจากห้าสิบบาทอาจจะไปได้ถึงราคาห้าสิบห้าบาทครับแม็กครับ
อืมโอเคครับงั้นขอไปตัวต่อไปเลยนะกันละกันนะครับก็ถามถึงตัวเอ่อ B-Grim กับตัว จี พี เอส ซี ครับว่าถ้า take profit ตัว B-Grim แล้วไปรับตัว จี พี เอส ซี ยังทันอยู่ไหมครับพี่เอก
ได้ครับได้ครับจริงๆคิดว่าก็คงจะขึ้นมาคู่กันนะแต่ว่าจำได้ว่าเรามีเกี่ยวกับตัวบทวิเคราะห์นะครับคือมองไปข้างหน้าว่าเอาลูกไตรมาสสี่เนี่ยรู้สึกว่าตัวกำไรกำไรบีกิมเนี่ยอาจจะยังดูยังอาจจะยังไม่ถึงกับโตสองขานะครับคือโตทั้ง year ทั้ง Q นะอาจจะโตแค่ขาเดียวอยู่นะครับแต่ว่าก็ทำให้ราคาหุ้นก็คืออาจจะยังไม่ได้ขึ้นไกลเหมือนตัว ที พี เอส ซี ครับแต่วันนี้นะครับ ที พี เอส ซี คือขึ้นมาแล้วนะแล้วก็คืออย่างที่เรียนไปครับว่าคือมันชนด่านแรกที่ผมให้ว่าสี่สิบห้าบาทแล้วมันอาจจะมีภาพนะของการย่อระยะสั้นนะครับเกิดขึ้นนะครับก็คือตำแหน่งสี่สิบห้าบาทเอาว่าถ้าเป็นจุดที่ได้เปรียบหน่อยนะผมคิดว่าผมขอรอย่อครับก็คือสักห้าสิบบาทห้าอ่าสี่สิบห้าบาทต้นๆจะเป็นจุดแนวรับก็คือจากเดิมที่มันเคยเป็นแนวต้านอยู่แล้วนะครับมันก็เปลี่ยนเป็นแนวรับแล้วงั้นก็ถ้ามองถึงจุดเข้านะถ้ายังไม่มีก็ผมคิดว่ารอจังหวะการย่อครับสี่สิบห้าบาทต้นๆจะเป็นแนวรับแล้วก็รอบนี้ยังเหมือนเดิมครับลุ้นที่แนวต้านด่านถัดไปคือราคาห้าสิบบาทครับ
อืมโอเคครับแล้วถ้ามาดูตัว G เอ่อตัว B-Grim นะครับพี่เอก
อ่าได้ครับดีกิมวันนี้อาจจะ ดูจะ ร้อนแรงคือขึ้นน้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ก็ดูจากทรงกราฟนะครับก็ดูแล้วเนี่ยก็มาเหมือนกัน นะในแง่ของตัวโรงไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับทั้งบีกิมทั้ง จี เอส ซี เลยมาเหมือนกันนะครับคิดว่าตอนนี้นะครับถ้าดูจากตัวที่เป็นผู้นำนะดูจากโมเมนตัมก่อนน่าจะเป็นตัว จี พี เอส ซี นะครับส่วนบีกิมคิดว่าคนจะเป็นหุ้นที่ตามขึ้นมานะครับแต่วันนี้ชาร์ตก็ผมคิดว่าก็ดูทรงโอเคนะครับก็สวยไม่แพ้กันนะครับมาด้วยพร้อม volume ด้วยนะครับรอบนี้ถ้าดูจากบีกิมก็สักประมาณโซนยี่สิบหกบาทนะครับจะเป็นด่านถัดไปครับแม็ก
อ๋อโอเคครับ
ครับ
ก็คำถามน่าจะหมดแล้วนะครับพี่เอก
ได้เลยครับ
ได้ครับ
หมดแล้วนะอ่ามีคุณคอฟฟี่สวัสดีมานะครับ คุณธัญพรสวัสดีมานะครับ แล้วก็คุณวีรพงษ์ใช่ไหมครับ สวัสดีมาโอเคครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ขอบคุณครับที่วันนี้เข้ามานะครับ เข้ามาทักทายกันครับ แล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ได้ครับ งั้นเอ่อแม็กกับพี่เอกก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้เลยเวลามา
อ่าโอเคครับ เราควรจะมาลุ้นตลาดกันนะแม่ในช่วงบ่ายนะครับ ช่วงเย็นนะครับ ว่าตลาดวันนี้จะปิดสวยไม่สวยแค่ไหนนะก็ขอให้ยืนยืนนะครับ
ได้ครับ
ก็อาจจะยืนแถวนี้แหละ เอาเป็นว่าสัก หนึ่งพันสี่ร้อย ทะลุขึ้นมาแล้วเนี่ยยืนที่ได้แล้วกันนะคิดว่าโครงสร้างตลาดตอนนี้ก็อย่างที่แม่กับผมได้เรียนไปว่ามีทั้งปัจจัยที่เป็นเชิงบวก ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศครับ เพราะฉะนั้นก็ขอลุ้นครับการฟื้นตัวหรือว่าการ rebound ลูกใหญ่ของตลาดนะครับ หลังจากรอมาค่อนข้างนานทีเดียวครับ
ได้ครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะครับ
โอเคครับ
แล้วก็พบกับแม็กกับพี่เอกได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับสิบเอ่อบ่ายโมงครึ่งถึงสองโมงนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ